อ่ามาถึงช่วงนี้ค่ะ อย่างที่พี่เป้บอกไว้สินค้าลดราคาชาวแม่บ้านอย่างเรา
ครับ เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม
คุยหรือเปล่า
เอ่อ เริ่มต้นปีใหม่ เผื่อแบบว่ายังช้อปปิ้งไม่จุใจ
อ๋อ
ใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยเขาก็จัดงานต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ธันวาคมมาเนาะ แล้วก็เนี่ยช่วงปีใหม่ก็จัดเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
เป็นงานสินค้าส่งออกลดราคา งานเนี่ยลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าถึงสิบสี่ มกราคม
โอ้โห ยังไปช็อปกันได้อยู่นะคะ
โอ้เพิ่งเริ่มเอง
คือ สิบโมง
เริ่มเมื่อวาน เริ่มเมื่อวานวันแรก
วันนี้พอรายการจบ สิบโมงคุณไปเลย อยู่กรุงเทพนี่เองนะคะ
เออ
อยู่ถนนรัชดาภิเษกค่ะ
ใช่
ตรงข้ามศาลอาญา
ถูก ตอนนั้นคือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะฮะ ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามกับศาลอาญา
อืม
สิบโมงถึง หกโมงครึ่ง ห้าถึงสิบสี่ มกราคม
ค่ะในงานนี้อ่ะไฮไลท์เขาบอกเลยว่างานนี้นะคะ
ไฮไลท์มีอะไร ไฮไลท์เออไฮไลท์
ครบครันมากขนทัพสินค้ากันมาเลยมากกว่า สองร้อย ร้านค่ะ ร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะมาแล้วก็มีทั้งผลิตออกใหม่ล่าสุด สินค้าในสต็อกที่มีคุณภาพนะคะ
อืม
ลดกัน ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกกลุ่ม เอส เอ็ม อี โอ ท็อป สามถึงห้า ดาวนะคะ จากทั่วประเทศเลย
ครับ
สินค้าธงฟ้าราคาประหยัด มีแบรนด์ชั้นนำของประเทศอีกมากมายกับงาน The Best Expo นั่นเองนะคะ เขาบอกเลยว่างานนี้นะ มีครบเลยค่ะ จิวเวลรี่ ไปแก้วแหวนเงินทองซื้อให้คนที่บ้านนะคะ ของขวัญปีใหม่ หรือว่านี่ใกล้วันเด็กแล้ว ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้าน <laughs> เผื่อลูกเหยียบเตียงพัง <laughs> รองเท้าค่ะ พวกสุขภาพร้านสูทกระเป๋าเดินทาง มาตรฐานเดียวกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นสินค้ามาตรฐานส่งออกค่ะที่นำมาจำหน่ายในงานนี้นะคะ
อื้อฮือ โอ้ แล้วก็เป็นของดีมีคุณภาพ แล้วราคาแบบ โอ้โฮ เรียกว่าเกินครึ่งอะห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คุณต้องพาแม่ไปเดินแม่ขึ้นมาพอดีเลยช่วงนี้
เออ พาไปเลย
ใช่
นอกจากนี้เนี่ยนะฮะ นอกจากสินค้าที่เป็นกลุ่มส่งออกแล้วก็จะมีพวก เอส เอ็ม อี เนาะ
อืม
สินค้า โอท็อป สามถึงห้า ดาวจากทั่วประเทศนะฮะสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด
ค่ะ
หรือ
อืม
สินค้าแบรนด์ชั้นนำ
อืม
นะฮะ งาน The Best Export นะครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่งนะ จิวเวลรี่ เฟอร์นิเจอร์ รองเท้า สุขภาพ ยกตัวอย่างเนาะ ร้านสูทนะ
ค่ะ
ที่เขาแบบว่าส่งออกมานานหลายปีเนาะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ ร้าน อะไรอะ เครื่องประดับส่งออกไปอิตาลี
โอ้
ร้าน วี เอส Trading Ricardo Thailand เป็นกระเป๋าเดินทางเนาะ
อืม
รองเท้าสุขภาพ Mark and Co นะร้านคุณเกตเนาะ
อืม
ร้าน ดี วาย เนาะร้านไอศกรีมเนื้อทุเรียนมาเนียือ่ะ
ค่ะ อ ม
ลองไปดูท่านผู้ชมลองไป
อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้มันจะมีเทศกาลต่างๆที่เราต้องนุ่งผ้าไทยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีร้านร้านหนึ่งค่ะ ชื่อว่ารัตยาผ้าไทยค่ะ สินค้าเขาเป็นผ้าฝ้ายที่ทางร้านจำหน่ายมานะคะ เกิดจากการสะสมผ้าที่ทางร้านเนี่ยชื่นชอบ และวันนี้ก็อยากจะเผยแพร่ให้ทุกท่านได้เห็นความงดงามของลวดลายผ้าไทยนั่นเองนะคะ ว่าเอ๊ะมันมีอะไรการตัดที่หลายๆอย่างที่สวยงามการทอต่างๆนั่นเองนะคะอ่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้เทศกาลที่ใส่ผ้าไทยเยอะมาก เพราะฉะนั้นไปฟังเรื่องราวของร้านรัตยาผ้าไทยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นผ้าไทยที่สะสมมาค่ะ เป็นของเก่า แต่ก็ไม่ถึงกับเก่ามากนะคะ ทีนี้มีเยอะก็เลยเอ่ออยากจะส่งต่อค่ะ ให้ได้ชื่นชมกัน ผ้าไทยเป็นผ้าที่มีคุณภาพ มีความสวยงามอยู่ในตัว อย่างเช่นอันนี้เป็นผ้าผ้าผ้าฝ้ายยกดอกของลำพูนค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน ซึ่งกรรมวิธีในการผลิตเนี่ยเขาจะต้องเอาฝ้ายเนี่ยไปหมักโคลนเป็นเดือนนะคะ แล้วถึงจะมาทอด้วยเป็นมัดหมี่ ซึ่งคุณภาพจะดีมากแล้วก็นุ่ม ไม่ได้แข็งเหมือนฝ้ายทั่วไป ส่วนด้านนี้จะเป็นสามกษัตริย์ค่ะ ฝ้ายสามกษัตริย์ก็คือจะมียกดอก มัดหมี่ แล้วก็ผ้าขิดค่ะ ซึ่งอยู่ในตัวสาม สาม สามอย่างเลย การทอนี่ลำบากมาก แล้วก็สวยงาม เชิญชวนมาชมนะคะ ที่กรมส่งออกในวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ค่ะ ราคาพิเศษค่ะสำหรับงานนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเคสนะคะ มาออกงานที่กรมส่งออกนะคะจะดีไซน์หินสีมาจากต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศนะคะ แล้วเป็นหินสีเกรดเกรด A ดีไซน์เองออกแบบเองแล้วก็ทำเองทุกชิ้นค่ะ เชิญชมค่ะ
สวัสดีครับก็เป็นโรงงาน เอส วาย Furniture Design ครับผมผลิตสินค้าโซฟาส่งออกไปหลาย ๆ ประเทศครับ แล้วก็ขอเชิญชวนให้ลูกค้าทุกท่านครับ มาในงาน The Best Export ครับ มาชมมีสินค้าและอีกโรงงานหลาย ๆ โรงงานเยอะมากครับ
จิวเวลรี่ของเราเนี่ยทำจากแก้วโรมันนะคะ คือเป็นแก้วอายุ สองพัน กว่าปีค่ะ ตัวเรือนจะเป็นเงินแท้ เก้าสองห้า นะคะ ก็อยากเขาทำดีไซน์นี้ให้กับคนไทยเลยนะคะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนแวะเข้ามาชมหรือว่าสั่งซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อได้นะคะ
ครับผมบูธจอห์นเทเลอร์นะครับทางเราก็มีเสื้อสูทครับผมและกางเกงสแล็กนะครับผมตัวนี้ร้านนะครับเป็น Made in Thailand หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ร้านเป็นปีที่ สี่สิบ แล้วนะครับผมสินค้าหลักก็คือจะเป็นเสื้อสูทแล้วก็กางเกงสแล็กนะครับผมแล้วก็มีชุดไทยครับผมเป็นแขนสั้นแขนยาวนะครับชุดพระราชทานก็นึกถึงเสื้อผ้าสุภาพบุรุษนะครับผลิตที่ไทยแลนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับจอห์นเทเลอร์ครับผม
บูธของดีวีเน่นะคะ เป็นบูธที่ขายเกี่ยวกับเครื่องสำอางค่ะ ก็คือเป็นเครื่องสำอางของคนไทยนะคะ ที่เป็นทำส่งออกค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็เน้นเป็นพวกสมุนไพรค่ะ เป็นสมุนไพรของไทยเรา ซึ่งสมุนไพรของไทยเราเนี่ยมีดีเยอะแยะมากมายนะคะทำส่งออกไปขายต่างประเทศ ซึ่งคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ซื้อกลับมาเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากเชิญชวนนะคะ ให้คนไทยด้วยกันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ ก็คืองานนี้นะคะจัดที่กรมส่งเสริมการส่งออกถนนรัชดานะคะ งาน The Best Export นะคะ ห้ ถึงสิบสี่ มกราคมค่ะ ถ้าท่านใดว่างนะคะ เชิญชวนแวะชมได้ที่งานนี้เลยนะคะ
สุดยอดมากๆค่ะ หอมเนื้อทุเรียนจริงๆค่ะ เป็นเนื้อทุเรียนแท้ๆขอขอเชิญชมมาที่งานได้เลยนะคะ
นี่แหละค่ะสิบโมงเช้าจนถึงหกโมงครึ่งนะ
อืม
หกโมงเย็นนะ ไปกันได้เลย
เออเอาเอาฝาก Facebook แฟนเพจเอาไว้หน่อยท่านผู้ชมเผื่อใครจะไปตามว่ามีอะไรน่าสนใจเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะแฟนเพจชื่อว่างานแสดงสินค้าณ อุ๊ย ไปแล้วอะณกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศรัชดาภิเษกนั่นเองนะคะ
งานแสดงสินค้าอืมอืม เออ ไอไอตัวข้างบนเดี๋ยวเพิ่งไปดู อันนั้นเหมือนเหมือนยังเป็นเป็นวันเก่าอยู่
อืม
นะ แต่ว่าข้างในเขาก็จะมีอัปเดตอยู่โพสต์อยู่เนาะว่าว่ามีงานอะไร
ค่ะ
แล้วก็จัดที่ไหนยังไงกี่โมงถึงกี่โมง มีร้านอะไรยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้ดีนะคะ กดติดตามเนาะ มันจะได้การแจ้งเตือน
ใช่ใช่
เพราะบางที Facebook มันปิดการมองเห็นนะคะ
เออเออ
ไปกันได้เลยเขาลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะงานนี้
โอ ค้รับผมอ่ะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายครับ
อ่ะ